ให้ปิดกล้องไหม
โอเคค่ะเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะพร้อมแล้วนะลูกเรียนเลยแล้วกันค่ะหนูปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ พอเชื่อถามแล้วก็ค่อยเปิดไมค์ตอบเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะเราจะเรียนเรื่องการบวกจะอยู่ในหน้าที่26ค่ะ อยู่ในหน้าที่26พร้อมแล้วเริ่มเลย
ยังไม่ปิดหรอก
ปิดไมค์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะลักษณะของการบวกเรื่องนี้นะคะหนูจะได้เรียนเรื่อง การบวกของตัวแปรที่ไม่ทราบค่าเรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะการบวกเลขที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 ไม่มีการทดเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนการไม่มีการทดก่อน นะคะนี่ข้ามไป ทีนี้ดูข้อแรกค่ะ คุณครูบอกว่าการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 และก็ไม่มีตัวทด ดูโจทย์นะลูกโจทย์บอกว่าตัวอย่างค่ะ วิษณุมีเงินฝากในธนาคาร 3,241 บาท ต่อมาเขาฝากเงินเพิ่มอีก432 บาท 4,325 บาท ถามว่าวิษณุมีเงินฝากทั้งหมดนะคะกี่บาทสิ่งแรกที่หนูจะต้องทำก็คือต้องทำอะไรก่อนคะ จะต้องเขียน ประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อน ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ 3,241 บวกกับ 4,325 ทีนี้ในการบวกลูกการหาผลบวกโดยการบวกจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยและหลักพัน หนูจะต้องทำตามลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำไงเอ่ย ขั้นตอนที่หนึ่ง ยังไงคะ ให้หนูบวกด้วยผลบวกของหลักอะไรก่อน หลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ1บวก5ได้เท่าไหร่ครับ1บวก5ได้เท่ากับ1บวก5ได้ ใครจะตอบเนาะได้ยินเสียงเชื่อไหม
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
1บวก5ได้เท่าไหร่ลูก1บวก5
ได้หกค่ะ
บวก5ได้6พอเงียบก็เงียบหมดเลยตกใจ1บวก5ได้6บวกที่หลักหน่วยถัดมาค่ะมาบวกที่หลักอะไรคะ หลัก 10 4บวก2ได้เท่ากับ
10 8ได้6
6ครับ4บวก2ได้เท่ากับ
ได้6
6ถัดจากหลักหน่วยให้มาบวกที่หลักอะไรคะ
ปกติเลยเหรอ
หลัก 10หลักร้อยหน่วย10มาที่หลักร้อย2บวก3ได้เท่ากับ 2 บวก 3ได้เท่าไหร่ได้5ถัดจากหลักร้อยมาบวกที่หลักพันหลักพันเท่าไหร่คะ3บวก4เป็น
ได้ห้า เจ็ด เจ็ด
3 บวก4ได้7ดังนั้นคำตอบของคำตอบนี้คือ
7,566
7,566 7,566ถัดมาค่ะ การบวกจำนวน2จำนวนให้นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะทำยังไงต่อเอ่ย ทีนี้มาดูตัวอย่างนี้บ้างค่ะ ตัวอย่างนี้บอกว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งนะคะฟาร์มแห่งหนึ่ง เลี้ยงไก่3แห่งแล้วก็เก็บไข่ไก่ ได้ 2,134 ฟอง
อย่ามากินได้
และ 3,512 ฟอง และ 4,243 ฟอง ฟาร์มทั้ง3เก็บไข่ไก่รวมกันได้ทั้งหมดเท่าไหร่ วิธีการบวกสิ่งแรกที่จะต้องทำยังไงคะ เวลาหนูบวก3ชุดให้หนูบวกตัวไหนก่อน ให้หนูบวกตัวไหนก่อน บวกตัวไหนก่อนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
บวกหลักหน่วยก่อนเหรอ
หลักหน่วยแต่เราต้องทำเป็นชุดใช่ไหมครับเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้กี่ตัว ตอนนี้เรามีข้อมูลไข่ไก่กี่ตัว ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวคุณครูขอลบอันนี้ออกก่อนเนาะ สมมุตินะคะเราไม่รู้อะไรเลยตรงนี้เราเอาออกเลย
เอามานอนทำดีเลย
เอาทับออกไปเลยทีนี้เราได้แล้ว เรารู้แล้วว่าฟาร์มแห่งนี้นะคะเลี้ยงไข่ไก่นะคะเก็บได้เยอะมากเลยวันที่1ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 2,134 ฟองวันที่2ได้ 3,512 ฟอง วันที่3ได้ 4,243 ฟองนี่คือประโยคสัญลักษณ์ขั้นตอนแรกของการบวกเราต้องบวกชุดแรกก่อนบวกคู่แรกก่อนลูกหนูก็มาตั้งมาเป็นเท่าไหร่ครับ 2,134 บวกกับ
500
3,512
512
แล้วก็ขีดเส้นค่ะจากนั้นก็เริ่มบวกที่หลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยบวกที่หลักหน่วยก่อน4บวก2ได้เท่าไหร่เอ่ย 4บวก2เอา4ไว้ในใจนับต่อไปอีก2เอา4บวก2ลูก4ไว้ในใจนับต่อไปอีก2
หก
4 5และ6ค่ะ6 3บวก1ได้เท่าไหร่คะ3 บวก
สี่ค่ะ
3บวก1เป็น 4 1บวก5ได้
สี่
หก
หก
6 2บวก3ได้
ห้า
2 บวก3ได้ 5นี่เราได้คำตอบของจำนวนแรกแล้ว2จำนวนแรกบวกกันถัดมาเราก็เอาจำนวนที่3มาบวกกับจำนวนผลของจำนวนแรกที่เราได้
ห้า
ก็คือ 5,646มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือเท่าไหร่ลูก
ร้อย
4,243 มาช่วยกันครับ6บวก3
เก้า
6บวก3ได้9เก่งมากค่ะ
เก้า
4 บวก4เป็น
แปด
แปด
8 6บวก2เป็น6บวก2
แปด
8
แปด
5บวก4
รถออกแล้วบอก
5
เก้า
ได้ 9ดังนั้นนะคะฟาร์มแห่งนี้เก็บไข่รวมกันได้ทั้งหมดเท่าใด ตอบต้องตอบเป็นเลขอะไรลูก ตอบ
เลขไท
เลขไทยดังนั้นฟาร์มแห่งนี้เก็บไข่ได้ 9,889 89 ฟองนี่คือวิธีการบวกนะคะง่ายไหม
ย 889
ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยถัดมาค่ะ โจทย์บอกว่า บริษัทแห่งหนึ่งขายของเหมือนเดิมค่ะวันแรกได้ 13,205 บาท วันที่สองขายได้เงิน 33,363 บาท รวม2วันบริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้เท่าใดนะคะเหมือนเดิมสิ่งแรกที่จะต้องทำคือต้องเขียนอะไรก่อนคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ของการบวก โดย นำ นะคะจำนวนแรกวันแรกขายของได้เท่าไหร่ลูก 13,205 บาท วันที่สองขายได้เท่าไหร่คะ วันที่สอง 33,363 บาทมาช่วยกันบวกเลขกันเถอะขั้นแรกค่ะ ตั้งโจทย์มาเลย5บวก3ได้
แปดครับ
8ขั้นที่สอง
แปด
หลักหน่วยถัดมาหลักสิบค่ะ0บวก6ได้
หก
6ขั้นที่3 2บวก3ได้2บวก 3ได้5 ถัดมาค่ะขั้นถัดมาหลักพัน3บวก3ได้
ห้า ห้า หก
6หลักหมื่นค่ะ1บวก3ได้ 1บวก3
ได้สี่
ได้4ดังนั้นข้อนี้
ได้สี่
บริษัท ขายของขายเงินขายของได้เงินเท่าไหร่เอ่ย
46,568
46,568ง่ายไหมลูกง่ายไหมคะ ดังนั้นวันนี้นะคะบริษัทก็ขายของได้ 46,568 บาท สามจำนวนเหมือนเดิมวิธีทำทำไง วิธีทำทำยังไง เหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองมาทำเองดีกว่า เราลองมาทำเองดีกว่า เริ่มต้นจำนวนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ10,000เท่าไหร่คะ 13,000 เท่าไหร่ลูก200 200เท่าไหร่ 13,200
200
200 201 201ใครเนาะเสียงใครเนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
101
หนูปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะดูค่ะขั้นตอนที่หนึ่งทำไงลูกนำจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองมาบวกกัน 13,201 บวกกับ 24,362ทีนี้มาช่วยกันบวกเลข จำนวนที่หนึ่งค่ะ 13,201 เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกันก่อน หลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกัน1บวก2ได้1บวก2ได้3
สาม
0บวก6ได้
หก
6 2บวก3ได้2บวก3ได้5 3บวก4ได้เท่าไหร่คะ3บวก4ได้เท่าไหร่ลูกออม3บวก4ได้เท่าไหร่คะ
7
ได้7นับตัง1บวก2ได้เท่าไหร่
3
ได้3ดังนั้นคำตอบแรกของ2จำนวนแรกบวกกันได้เท่าไหร่คะ
37,563
37,563 จากนั้นเอาจำนวนที่เราได้ไปบวกกับอะไรคะวี่เอา 37,563 ไปบวกกับ เท่าไหร่ลูก
31,425.
31,425ช่วยกันบวกนะคะ ดากอนครับ3บวก5ได้เท่าไหร่ครับ3บวก5ได้เท่าไหร่ลูก
3 บวก 5ได้
ได้
อะไรวะ
เท่าไหร่เอา5ไว้ในใจ
8ค่ะ
ได้ 8ค่ะ8ออม6บวก2ได้เท่าไหร่คะออม
8ค่ะ 8ค่ะ
8นับตัง5บวก4 น้ำตาล5บวก4ได้เท่าไหร่
9
9กราฟิกยังอยู่ไหมลูกกราฟิก7บวก1ได้เท่าไหร่คะ
8ครับ
8ครับ ถัดมา3บวก3ได้เท่าไหร่คะ ช่วยกัน
6ค่ะ
3บวก3เป็น6ดังนั้นจำนวนทั้ง3นี้บวกกันได้คำตอบเท่าไหร่คะ
พัน
68,988
88
ตอบต้องตอบเป็นเลขอะไรลูก
เลขไทย
ตอบเป็นเลข
เลขไทย6,800 68,988แล้วก็อย่าลืมใส่จุลภาคได้ไหมคะ ง่ายมากเลย ถัดมาค่ะ
ไม่อยากกิน
เหมือนเดิม เจ้าของสวนทุเรียนแห่งหนึ่ง ครั้งแรกเก็บทุเรียนได้ 2,348 ผล ครั้งที่สองเก็บทุเรียนได้ 3,785 ผล ทั้งสองครั้งเก็บทุเรียนได้กี่ผล เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นให้เราตั้งค่ะ ตั้งจำนวนขึ้นมา
เออ
2,348 บวกกับ 3,785 ภูมิใจคะภูมิใจอยู่ไหมคะ8บวก5ได้เท่าไหร่เอ่ย
เออไม่ได้ละ
ฮะ
ภูมิใจ8บวก5
สรุปหมดไหม
ห้ามกอด เดินกันสอนมีแต่คนท่องเยอะ
3ครับ
อ๋อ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 
เท่าไหร่คะ
7
ด้านไหนเนี่ยฮะ สรุปด้านไหน
8บวก 5ได้เท่าไหร่ลูก8บวก5
แบบ
ปูเป้8บวก5ได้เท่าไหร่คะ
ด้านไหน
เอา8ไว้ในใจนับต่อไปอีก5ลูก8 9 10 11 12 13
ได้ยินเสียงก็โอเคแล้วล่ะ
มันมีตัวทดใส่อะไรลูกมีตัวทดถ้ามีตัวทดใส่อะไรเอ่ย
เอาดูเอาทีนี้ไม่ต้องไปสนใจเขาเรียนเอาเองก็พอ
ใส่อะไรคะ
อาจารย์จบการสอน
เท่าไหร่คะ8บวก 5
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เอา8ไว้ในใจนับต่อไปอีก5 8 9 10 11 12 13ได้13ใส่3ทดเท่าไหร่ลูก ทด 1
ทดหนึ่ง
ค่ะจากนั้นเอา 8 บวกกับ4 8บวก4เป็นเท่าไหร่คะ8
ห้ามร้องไห้ อาจารย์
9 10 11 12ได้12บวกตัวทด1เป็น
3 ค่ะ 3
สอง
13 ใส่3ทด
3
ทด
1
หนึ่ง
3บวก7เป็น 3บวก7เป็น
13ครับ
3บวก7เป็น10บวกตัวทด1 เป็นเท่าไหร่คะ
10
ตัวทด1เป็น11ใส่1ทด1
หนึ่ง
2บวก3เป็นเท่าไหร่ลูก ไอวี่ขา2บวก3ค่ะได้5 5บวก1เป็น
หก
6ค่ะดังนั้น2จำนวนนี้บวกกันตอบเท่าไหร่คะ
นี่เรา ค่ะ
ตอบตอบ
ได้ คนหนึ่ง
6,100
6,133
33ผล
ตอนนั้น
ทันไหมคะ ไอ้นอปิดไมค์นิดนึงลูกเสียงใครเอ่ย
คนหัวน้องค่ะ
เสียงใครอ่ะ
ไม่มีคน
อันนี้คุณครูขอข้ามไปนะคะ ครูนะลูกขอรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บ ทีนี้ถัดมาค่ะเดี๋ยวดูจำนวนถัดมา ดูในแบบฝึกหัดเลย เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่26ค่ะ แบบฝึกหัด
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเดี๋ยวเราจะทำหน้า 26ไปพร้อมกันนะคะ
เปิดแล้วค่ะ ค่ะ นี่ไปเนี่ย
พร้อมหรือยังเอ่ย ภูมิใจปิดไมค์ก่อนก็ได้ครับภูมิใจ อ่ะโอเคค่ะพร้อมนะเริ่มเลย ข้อ1ค่ะจงหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้จงหาผลบวกจำนวนแรก3บวก6ได้เท่าไหร่ลูก3บวก6 3เอา6ไว้ในใจนับต่อไปอีก3ไอวี่เปิดไมค์ลูก
เก้าค่ะเชื่อเก้าค่ะ
9 9ค่ะ1บวก1
เก้า
เขียนเลยนะเชื่อ
เป็น 1บวก1
สอง
ได้2 4บวก3
เจ็ดค่ะ
7ค่ะส่วน7ตัวนี้ไม่มีอะไรบวกดึง7ลงมาเลยค่ะไม่มีอะไรดึงลงมาดังนั้นได้เป็น
เจ็ด
จำนวนนี้คำตอบตอบเท่าไหร่ลูก
729ค่ะ
7,729 7,729ทันไหมคะ กราฟิกเขียนหรือเปล่านะกราฟิก ดินสออยู่ไหนลูกกราฟิกเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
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 ภูมิใจเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับผม
ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนอยู่ครับ
ครับ
ใช่ได้ปราว
เพลงอะไรก็
ถัดมาค่ะข้อที่สองอ่ะปิดไมค์ลูกทุกคนปิดไมค์อ่ะข้อสอง เปิดเฉพาะตอนตอบเนาะ1 บวก 2 เป็น1
เออ
บวก 2เป็น3
3
2 บวก 7ได้ปูเป้ได้เท่าไหร่คะ2 บวก 7
2 บวก 7ได้ 9
ได้9เก่งมากกราฟิก4 บวก 3ครับ
9 บวก 3 7ครับ
7ครับ5 5ไม่มีตัวบวกดึง5ลงมาดังนั้นจำนวนนี้ตอบเท่าไหร่คะ
700
5,793
ร้อย
5,793 ถัดมาค่ะข้อที่สาม0 บวกกับ 5 0บวกกับอะไรก็ได้ตัวมันเองลูก0 บวก 5ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
5ครับ
ห้าครับ
5
ห้า
5 บวกกับ 3ได้เท่ากับ
8ครับ
ได้8 เก่งมากครับ2
แปด
บวก 0ได้
สองครับ
2 8 บวกกับ 1ได้
9 ครับ
เก้า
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 9อย่าลืมใส่จุลภาคนะดังนั้นตอบ2จำนวนนี้ 8,250 บวกกับ 1,035 ได้เท่ากับ
9,000 สอง
9,285
สอง อันนี้วิชาเพิ่ม
ทันไหมคะ
เติมที่เรียนวันละหนึ่งวิชาเท่านั้น
ถัดมาค่ะข้อ4ลูก2บวก0ได้
2 บวก 0ได้
2 1บวก 6 ได้
2 ครับ
สอง
1บวก6ได้
เจ็ด
เจ็ด
7 8บวก1 ค่ะ8บวก1
7 7ครับ
ได้7ครับ2ไม่มีตัวบวกดึง2ลงมา ดังนั้น812บวกกับ2,160ได้เท่ากับ
เท่าไหร่
2,772
8 บวก 9 9
8บวก1ได้เท่าไหร่ลูกได้9
ก็
4ใครตอบ7เมื่อกี้ขอโทษครับ
เออ
8บวก1ได้9
<laughs> เขียนถูกแล้ว
เขียนถูกแล้วแล้วใครบอกชื่อผิดเนาะ
ลายถูกแล้ว
เขียนถูกแล้ว
ได้9
พี่เปิด ไมค์ใช่ไหม
ข้อ5ค่ะข้อ5ใครเสร็จแล้วทำข้อ5รอเลยทำรอเลย
Teacher ครับเสร็จข้อ6แล้วครับ
ครับรอเพื่อนก่อนครับแล้วก็ใจเย็นๆครับ
เพื่อขาทำกี่หน้าคะ
สักครู่ลูกแป๊บหนึ่งค่ะทำถึงข้อ6ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเหรอ
นั่งก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มาเฉลยพร้อมกันเลย ข้อ5ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
1บวก 2ได้เท่าไหร่คะ1บวก2 1บวก2ได้3 6บวก3ได้3ได้อ้อม6บวก3ได้เท่าไหร่คะ
เอา 9ครับ
เก้าค่ะ
9 2บวก5ค่ะกราฟิก2บวก5ลูก
7ครับ
7ครับ1บวก8
1 บวก 8เท่าไหร่
1 บวก
9 ครับ
ได้9และ2ไม่มีตัวบวกทำยังไงครับ
ดึงลงมา
ดึงลงมาเก่งมากดังนั้นจำนวนนี้ตอบเท่าไหร่คะ21,261บวกกับ8,532ได้เท่ากับ
ดึงลงมา เก้า
29,793
เอ้ย 93
ถัดมา ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย ช่วยกันตอบเลย6บวก1ได้
โอ้โห 7ครับ
7
7
2บวก0ได้
2ครับ
2
สอง
2 1บวก1ได้เท่าไหร่คะ
2ครับ
2
สองครับ
2 5บวก7ได้
5 บวก 5 บวก 2
5 บวก7 5บวก2ขอโทษค่ะ5บวก2
5 บวก 2
7 ครับ
5บวก 2ได้7
7
เฉลยคำตอบมาเลย2ไม่มีตัวบวกไอ้9ไม่มีตัวบวกลูกดึง
ดึงลงมา
หนึ่ง
9ลงมา
ลงมา
ดังนั้น 5,126 บวกกับ 92,101 101 นะคะคำตอบตอบ
สอง
97,227 โอเค ง่ายไหม
ง่าย
ง่าย ง่าย ง่าย เดี๋ยวให้ไปฝึกหัดหนึ่งหน้านะคะ หน้า27เดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้าน เพราะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วหน้า27ถ้าทำเสร็จแล้วก็ส่งในไลน์มานะลูก
ครับ
หรือส่งส่วนตัวก็ได้นะคะหนูถ่ายรูปแล้วส่งไลน์มา
ครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว เรียนอีกไหม เรียนแบบนี้อีกไหมนี่ เรียนอีกไหมคะ
เรียนดีครับ
เรียนอีก
เรียนดีครับ
สะดวกไหมคะ เรียนแบบนี้
ได้ครับ
กราฟิกสนุกไหมครับ
สะดวก
สนุกครับ
สนุกครับ ครูเป้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ นับตั้ง
สนุกครับ
สนุกครับไอวี่ลูก
สนุก
โอเค รู้เรื่องไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ก็จบ
เข้าใจค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ค่ะ
การบ้านหนึ่งหน้านะคะ หน้าที่27ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์มาให้คุณครูนะ
ครับ
นะคะ ยิ้มก่อนทุกคนยิ้ม 1 2 3 ยิ้ม โอเค มีคำถามอะไรไหมลูก
จบแล้ว
สงสัยอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่
ไม่
ทำได้ไหมคะ การบ้านทำได้ไหม
เดี๋ยวลูกไปปิดไหนต่อ
ทำได้เนาะโอเค
กันบ้านอย่าเพิ่ง
แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเช้านะคะ เรียนวิทยาศาสตร์กันตอนเช้าเนาะ
สวัสดี
พรุ่งนี้เช้า 9 โมงนะคะ
ครับ
ค่ะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายเพื่อนหรือยัง